ทำไมต้อง surf ล่ะคะสำหรับ Nancy เนี่ย Nancy คิดว่ามันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งค่ะ จริงๆ แล้ว Nancy เริ่มรู้จักกีฬา surf เนี่ยอู้นานมากแล้วแต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นกีฬาที่ไกลตัวค่ะ เห็นฝรั่งเขาเล่นกันหูคลื่นใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าที่ไทยจะมี มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ที่เขาหลัก แล้วก็เริ่มรู้จักกีฬา surf เนี่ยมากขึ้นเริ่มเข้าใจมันมากขึ้น มันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ แล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงด้วยค่ะ ความรู้สึกตอนที่อยู่บนเกลียวคลื่นก็จะเป็นความรู้สึกที่ฟินมาก <laughs> เหมือนกับว่าเราพยายามพายใช่ไหมคะ เราพายแล้วแล้วเราก็จับคลื่นได้ จังหวะที่เรา pop up ขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนกับวิ่งไปเร็วๆอ่ะแบบ <laughs> เหมือนแว้นมอเตอร์ไซค์ฟุ๊บเร็วๆ แต่ว่าเราควบคุมมันได้เองโดยที่แบบเราอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ตอนนั้นเราเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบได้ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนั่งรอคลื่น เอาความจริงหรือว่าเอาอะไรดี <laughs> ตอนนั่งรอคลื่น ร้อนมากค่ะ ร้อน <laughs> จริงๆแล้วมันก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ ก็ทำให้เราได้ดูว่าเฮ้ยคลื่นลูกนี้เราจะจับได้จริงไหม เราต้องมีการวิเคราะห์คลื่น แนนซี่ว่าตรงนี้มันมีเสน่ห์ค่ะ มันเป็นหาดที่ยาวมาก ถ้ามองด้วยสายตาคือแบบสุดยอด แล้วก็คลื่นที่เนี่ยค่ะเป็นมิตรค่ะ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ beginner จนไปถึงแบบเอ่อเก่งๆคุณครูเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีหินค่ะ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยมีคุณครูที่เอ่อมีประสบการณ์ แล้วก็ผ่านการทดสอบอะไรโหเยอะแยะมากมายนะคะ แบบสามารถดูแลเราได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทำไมวัยรุ่นถึงประทับใจที่นี่จนต้องขนเสื้อผ้ามาอยู่กันเป็นเดือนๆน่ะ
ทำไมดิฉัน <laughs> ถึงต้องขนเสื้อผ้ามาอยู่กันเป็นเดือนๆ อยากให้มาแล้วจะรู้ค่ะว่าคำตอบคืออะไร แต่จะบอกให้สั้นๆก็คือว่าที่นี่มีความเป็นธรรมชาติอยู่สูงมากค่ะ ที่หาดเนี่ยเขาจะไม่ให้พวกเจ็ตสกีหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องยนต์ค่ะ ลงหาดเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำที่แบบอู้ยมันมีมากกว่า surf ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น paddle board SUP SUP surf อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูประสบการณ์กัน ที่นี่